ไรที่ยากเกินกว่าพระองค์จะทำ
เรา
เราจะนมัสการพระเจ้า
ยิ่งใหญ่ และไม่มีใคร เทียบได้กับพระองค์เรานมัสการ
เทียบได้ เรานมัสการพระเจ้า
ยิ่งใหญ่ ไม่มีอะไร
ที่ยาก
เกินกว่าพระองค์จะทำเรา
เราจะนมัสการพระเจ้า
พระเจ้ายิ่งใหญ่ และไม่มีใคร เทียบได้กับพระองค์เรานมัสการเรา
นมัสการ
องค์พระเจ้ายิ่งใหญ่ ไม่มีอะไรที่ยากเกินกว่าพระองค์จะทำ เรา
นมัสการ องค์พระเจ้า
ยิ่งใหญ่ และไม่มีใคร เทียบได้กับพระองค์
ขอบคุณพระเจ้า
และไม่มี
ใคร
เทียบได้กับพระองค์
ขอบคุณพระเจ้าเราจะนมัสการพระเจ้าด้วยการทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอพี่น้องเปิด หัวใจที่รับการทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการนมัสการ พระเจ้า รูปแบบนี้เป็นการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้า ขอเสียงเกียรติพี่น้องสวย ขอพี่น้องปิดสมองเปิดหัวใจในการนมัสการพี่น้องผู้ที่กีดขวางเข้ามาข้างหน้าเลย ต้อนรับเอาการทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการนมัสการพระเจ้า รูปแบบใหม่ พระบิดาเจ้าข้าลูกขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของเจ้า ปกคลุมที่นี่ เต็มไปด้วยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในนามของพระเยซู ไฟของพระเจ้าเทลงมาพระบิดาเจ้าข้า ปลดปล่อยพระสิริของพระเจ้าเคลื่อนลงมาอยู่ท่ามกลางลูกสาวลูกชายของพระองค์อยู่ที่นี่ เมื่อลูกสรรเสริญพระองค์ ฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าปกคลุมศีรษะ เมื่อลูกกราบนมัสการพระองค์ เต็มไปด้วยไฟของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าปกคลุมศีรษะของเขา ลูกเชื่อว่าพระเจ้าเท่านั้นอยู่ท่ามกลางของพี่น้อง ลูกเชื่อว่าพระ การทรงสถิตอยู่ที่นี่ อยู่เหนือชีวิตของพี่น้อง เมื่อมหัศการพระเจ้าด้วยสิ้นสุดใจ เชิญพระวิญญาณประทับอยู่ใน ใจ สำทับไว้ท่ามกลางพวกเราที่นี่ ให้ชีวิตเต็มด้วยก รอัศจรรย์ให้เต็มล้นด้วยไฟพระวิญญาณโปรดเจิมเขาพระบิดาเจ้าค่ะ เมื่อมหัศการพระเจ้าด้วยสิ้นสุดใจ เชิญพระวิญญาณประทับอยู่ในใจ เสื่อมทำลายทางกลางพวกเราที่นี่ ให้เรียนเต็มด้วยการอัศจรรย์ ให้เต็มล้นด้วยไฟพระวิญญาณ โปรดเจิมเรา เจิมใจ เรา ด้วยฤทธายิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ของพระองค์เจิมเขาพระบิดาเจ้าค่ะโปรดเจิมเรา เจิมใจ เรา ให้เต็มล้นด้วยไฟแห่งพระ วิญญาณ โปรดเจิมเราเจิมเขาพระบิดาเจ้าค่ะ สัมผัสเขาด้วยไฟของพระวิญญาณบริสุทธิ์ และยิ่งใหญ่ของพระองค์เทลงมาในนามของพระเยซูเปิดเจิมเรา เจิมใจ เรา ให้เต็มล้นด้วยไฟแห่งพระ วิญญาณ ขอทุกคนยกมือขึ้นสะบัดด้วยความเชื่อของตนเอง โปรดเจิมเรา เจิมใจ เรา ด้วยฤทธายิ่งใหญ่ของพระองค์ โปรดเจิมเรา เจิมใจ เรา ด้วยล้นด้วยไฟแห่งพระ วิญญาณ ให้เต็มล้นด้วยไฟแห่งพระ วิญญาณ ไฟของพระเจ้าปกคลุมศีรษะของพี่น้อง เหมือนพระเยซูบอกว่าผู้ใดที่หิวก็หายมาหาเราและจะได้กินได้ดื่มน้ำผู้แห่งชีวิต ที่ไหลออกจากพระวรกายของผู้นั้น ไฟแห่งการฟื้นฟูเทลงมาพระบิดาเจ้าค่ะ ทรงสถิตอยู่เหนือชีวิตของพี่น้องอยู่ที่นี่ ปลดปล่อยพระสิริของเจ้าเคลื่อนลงมา เคลื่อนลงมาพระบิดาเจ้าค่ะ เหมือนพระเยซูบอกว่าผู้ใดที่หิวก็หายมาหาเรา แล้วจะได้กินได้ดื่มน้ำผู้แห่งชีวิต เทลง ใจที่กาย และเหนื่อย ใจที่ทนทุกข์ลำ บา ใจที่กายและเหนื่อย เข้ามา พระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิตเทลงมาในนามของพระเยซู ให้เราดื่มน้ำแห่งชีวิต หล่อเลี้ยงหัวใจ ให้ชีวิตใหม่ แม่น้ำแห่งชีวิตจะรินไหล มาจากใจ ให้เราดื่มน้ำสัมผัสกับพระบิดาเจ้าค่ะ แรงขึ้น คงเป็นน้ำแห่งชีวิต หล่อเลี้ยงหัวใจ ให้ชีวิตใหม่ แม่น้ำแห่งชีวิตจะรินไหล มาจากใจ ให้เราดื่มน้ำ แห่งชีวิต ไฟ เทลงมา Fire! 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 เต็มล้นด้วยฤทธิ์เดชของไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์ เต็มล้นด้วยการเจิมที่มาจากสวรรค์เทลง เทลงมาในนามของพระเยซู อยู่บนภูเขาซีนายเป็นฉันนั้น อยู่ที่นี่ก็เป็นฉันนั้น ความเชื่อมาจากการได้ยิน ความเชื่อ เต็มไปด้วยฤทธิ์อำนาจที่มาจากสวรรค์ พระสิริของพระเจ้าปกคลุมศีรษะของเขา ไฟของพระเจ้าเทลงมา ไฟ Fire! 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 เทลงมา Fire! Fire! เต็มเลยยัดให้แน่นพระบิดาเจ้าค่ะ อยู่บนภูเขาซีนายเป็นฉันใด อยู่บนชีวิตของเขาเป็นฉันใด การเจิมสดมาอยู่ในชีวิตของลูกของพระองค์อยู่ที่นี่ เต็มไปด้วยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เทลงมาในนามของพระเยซู <laughs> ผีมารซาตานจงออกไปนับบัดนี้ ความเจ็บป่วยจงออกไปนับบัดนี้สั่งในนามของพระเยซู เหมือนกับผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เขา เมื่อเขาเห็นพระเยซูคริสต์ ผู้เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า เขาเชื่อว่าเมื่อเขาจับพระศอกจับสนองของพระเยซู เขาก็ถึงการรักษาหาย ผู้หญิงคนนั้นเขาก้าวไปดูความเชื่อของเขา เมื่อเขาจับสนองของพระเยซูนั้น เลือดของเขาก็หยุด ถ้าความเชื่อของท่านเกิดขึ้นในวันนี้ท่านมีความเชื่ออาการป่วยของท่านหายแล้วในนามของพระเยซู สัมผัสการรักษาพระบิดาเจ้าค่ะ เมื่อพระเยซูไปกรุงเยรูซาเล็มนั้น มีคนมากมายอยู่รอบข้างพระองค์ มีชายคนหนึ่งที่ตาบอด และยินว่าพระเยซูก็ลูกของมาริกาไปนั้น เขาเรียกว่าพระเยซู พระเยซู พระเยซูก็ยืนนิ่ง แล้ว คนที่ติดตามพระเยซูบอกว่าจงเงียบเถิดจะยับพูดออกไป เขายิ่งร้องดังเสียงดังมากขึ้น พระเยซูบอกว่าเจ้าอยากให้เราทำสิ่งใดเพื่อเจ้า ผู้ชายคนนั้นเขาบอกว่าเขาอยากเห็นหุ่งอีก เพราะความเชื่อของเขา เพราะความเชื่อของเขาเท่านั้น ความเชื่อของพี่น้อง จะได้รับการปลดปล่อย รับการรักษาโรค รับการทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเจ้า ดูความเชื่อของเรา เต็มไปด้วยอำนาจของพระองค์ พระเยซูจึงตรัสกับชายคนนั้นบอกว่าเพราะความเชื่อของเจ้าเจ้าจึงหาย จงดีสะอาดเถิด <laughs> โรคกระเพาะ โรคมะเร็ง โรคเบาหวาน ความดัน จงออกไปนับบัดนี้สั่งในนามของพระเยซู ปลดปล่อยการรักษาพระบิดาเจ้าค่ะ คนไหนที่ยืนขึ้น ยืนขึ้นกับพระองค์ ยกมือขึ้นสู่สวรรค์ ยืนขึ้นกับพระเยซูเลย พระเจ้ากำลังเทการรักษาลงมา ลุกขึ้นยกมือขึ้นสู่สวรรค์เลย พระเจ้าจะสัมผัสพี่น้องเอง พระเจ้าจะสัมผัสการรักษาพี่น้อง พระเจ้าจะสัมผัสการปลดปล่อยพี่น้องยกมือขึ้นสวรรค์ ยกมือขึ้นไม่ต้องมองเบิ่งมนุษย์คนไหนไม่ต้องมองเบิ่งข้าพข้าพเจ้า แต่ให้พระพี่น้องตักใส่ตาพระเยซู พระบิดาเจ้า ปลดปล่อยการรักษาในนามของพระเยซู สัมผัสเขา เส้นเอ็นของเขา ความดันของเขา โรคกระเพาะของเขา ปลดปล่อยการรักษาในนามของพระเยซู Fire! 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 แรง แรงขึ้นพระบิดาเจ้า การทรงสถิตหนาแน่นในร่างกาย เขาจะเป็นเหมือนน้ำองุ่นใหม่และถม อยู่บนภูเขาซีนายเป็นชั้น อยู่ที่นี่ก็เป็นชั้น สัมผัสการเจิมเทลงมา การเจิมสดใหม่เทลง เทลงมาในนามของพระเยซู เมื่อพระเยซูคริสต์ ไปกรุงเยรูซาเล็มนั้น พระองค์เห็นต้นมะเดื่อต้นหนึ่ง ว่าจะกินผลของต้นมะเดื่อนั้นแต่ไปใกล้มีแต่ใบไม่มีผล พระเยซูบอกว่านับแต่ต่อไป ต้นมะเดื่อจงเหี่ยวแห้ง มันก็เหี่ยวแห้ง สิ่งที่เหี่ยวแห้งสิ่งที่เจ็บป่วยในร่างกายของเจ้า วิญญาณของผีมารซาตาน เราสั่งเจ้าออกไปนับบัดนี้สั่งในนามของพระเยซู ฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ปกคลุมศีรษะของเขาพระบิดาเจ้า สัมผัสเขาแรงขึ้น วิญญาณที่ซ้อนเร้นอยู่ แรงขึ้น แรงขึ้นพระบิดาเจ้าค่ะ คนไหนที่รู้สึกการทรงสถิตแรงที่สุดลุกยืนขึ้นกับพระองค์ ลุกยืนขึ้นเลย ขอจันเกี้ยว สวยเบื้องหลังด้วย ยกมือขึ้นกับพระองค์พระองค์เป็นผู้สัมผัสเจ้า พระองค์เจิมเจ้า เบื้องหลังนิดหน่อย พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเท่านั้นเป็นผู้ที่เจิมเจ้า บ่เป็นมนุษย์ เหมือนกับพระเยซูบอกว่า พระเจ้าได้เจิม พระเยซู จากนาซาเรต การเจิมอยู่บนชีวิตของท่าน ปกคลุมชีวิตของท่านอยู่ การเจิมนี้เป็นการเจิมสดใหม่ ทุกวัน สัมผัสเขาแรงขึ้นพระบิดาเจ้าจนเขายืนไม่ไหวแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นในนามของพระเยซู <laughs> Fire! Fire! <laughs> Fire! Fire! Fire!